สวัสดีครับ พบกับหำสุยนะครับผม โอ้ ไม่ได้อัดคลิปมานานนะครับผม เพิ่งกลับถึงบ้านครับ ได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์กว่าๆ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบ้านหำสุยนะครับ เป็นฟาร์มน้องโอไก่ย่างห้าดาวนะครับผม เป็นบ้านน้อยนะครับของน้องโอที่ให้หำอยู่นะครับ เลี้ยงนะครับผม มื้อนี้หำสุยเฮ็ดอีหยังแน่นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับผม หำสุยก็จะมีไก่นะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านสวนนะครับ นี่เลย เดี๋ยวหำสุยสิพาเลาะเบิ่งนะครับมื้อนี้ ว่ามีอีหยังแน่นะครับ แล้วก็เลี้ยงสัตว์อีหยังแน่นะครับ <coughs> อันดับแรกมานี่ใกล้ๆ เลยครับนี่ นี่คือนะครับ แพะของหำสุยเองนะครับ เลี้ยงทุกอย่างนะครับ อยู่บ้าน นี่นะครับ แง่ แม่ แม่ เนี่ย อันนี้ตัวเล็กนะครับ นี่คือตัวเล็กนะครับ ตัวเล็ก กิ้ว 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 ครับผม อันนี้เอาไว้เลี้ยงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเล้าไก่ด้วยนะครับ เล้าไก่ตัวน้อยๆ แล้วก็ไก่หำสุยเลี้ยงไว้ขายนะครับ มีขายครับ มีขายกิน เพราะว่าไม่มีเงินนะครับ อยู่บ้านนี่แหละครับ ความสุขของหำสุยนะครับ แล้วก็เมนูมื้อแลงครับ ไก่ ไก่ เป็นไก่แจ้นะครับ ไก่แจ้ ไก่ต่อนะครับ ไก่ต่อ ไก่ป่า เปิดบ่ได้นะครับ ต้องขังไว้ก่อน เพราะมันดื้อนะครับ พวกนี้ แล้วก็หำสุยมี โอ้ มีให้เบิ่งหลายอย่างนะครับ แล้วก็ <coughs> หำสุยสิพาเลาะเบิ่งครับ แล้วก็มีหนูนะครับ หนูนาที่หำสุยเลี้ยงไว้ แต่บอกมันตั้งแต่ไป 2 เดือนนะครับ บ่เป็นอันเบิ่งเลย นี่ครับ นี่คือท่อหนูนา แล้วก็มีกบน้อยนะครับ แล้วก็มีไก่เตี้ยนะครับ ไก่เตี้ยขาว ขายคู่ละ 500 นะครับ นี่ครับผม เป็นไก่พันธุ์เล็กแคระนะครับ ตัวนี้ขายคู่ละ 500 นะครับ มีไม่เยอะนะครับ น่าจะเหลือบ่เยอะนะ นี่คือเป็นฟาร์มหนูนะครับ หนูเหลืออยู่น้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาเฮ็ดเพาะพันธุ์ใหม่ก่อนนะครับ อันนี้เป็นท่อฟาร์มหนู เลี้ยงไว้กินเองนะครับ ขายแหน่เล็กน้อย แล้วก็มีกบนะครับ อากาศ ได้ครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หำสุยหน่อยนะครับ หำสุยหาเลาะเบิ่งที่สวนฟาร์มน้องโอนะครับ ผมอยู่ในนี้นะครับ ผมพักอยู่บ้านนี้ เป็นบ้านอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีที่เลี้ยงไว้กินนะครับ เลี้ยงไว้กินไว้ขายนะครับ บ่ต้องใช้เงินนะครับ ใช้เงินตั้งแต่ซื้อนั่นแหละครับ เบียร์นะครับ <laughs> แต่ว่าผมเป็นคนบ่มีเงินนะครับ มาได้เอากลับมาบ้านนะครับ แล้วก็ดูกบ เลี้ยงบ่อดินนะครับ กบผมเลี้ยงบ่อดิน นี่นะครับผม เขานี่ขายเขานี่ เป็นกบนะครับ กบที่ผมเลี้ยงไว้เองนะครับ เลี้ยงไว้กินนะครับ แล้วก็มีปลาสะนะครับ นี่ เป็นบ่อดินนะครับ เราเลี้ยงไว้เป็นบ่อดิน ให้มันสมกับอยู่ธรรมชาตินะครับ ตัวใหญ่นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เฮ็ดเป็นเมนูอาหารครับ กับแกล้มผม กับแกล้มชั้นดีนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ กิจกรรม คือผมเฮ็ดแต่ละมื้อก็สิมีให้อาหารไก่ แล้วก็เอาวัวนะครับ หาหญ้าหาหยังให้วัวนะครับ แล้วมื้อนี้ผมไปที่จัดการจูดต่อที่ผมเอามาเลี้ยงไว้ก่อนไปนะครับ แต่ผมก็ว่าสิจูบมันบ่เนาะ มันก็ใหญ่ขึ้นอยู่เด้อ มีรังต่อหนึ่งรังนะ ผมเอามาเลี้ยงไว้ก่อนที่ไปนะ ผมเห็นไว้ แล้วผมก็ที่ปล่อยวัวกินหญ้านะครับ เนี่ย ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมเข้ามาได้นะครับ แต่ขออนุญาตเฮียก่อนเด้อ มาหาหำสุย ว่าหำสุยพาแต่แก่แต่ถอดแล้วก็ที่มาโทษหำสุยบ่ได้เด้ หำสุยเป็นคนสไตล์ที่กินกินอยู่แล้วนะครับ นี่ดู เดี๋ยวผม อันนี้คือคอกวัวนะครับ เนี่ยผม วัวนะครับ ผอมมากนะครับ เดี๋ยวผมกำลังอันขุนอยู่ เดี๋ยวผมกลับมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้หญ้าบ่มีนะครับ หาหญ้ายาก เฟืองก็เป็นนั่น นี่ครับ ไก่ตัวเล็กนี่นะครับ คู่ละ 500 นะครับ เนี่ย ครับ ตัวเล็กๆเนี่ย มีหลายนะครับ เนี่ย ครับ ตัวหนึ่งนะครับ นี่คือ อะไรนี่ครับ วัวนะครับ แล้วก็ ทั้งหมดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้ว ครับ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 อ๋อ ทั้งหมดมี 12 ตัวนะครับ นี่ครับ น้องเล็กสุดนะครับ นินจา เป็นลูกของ KF นะครับ นี่แม่มัน เดี๋ยวผมจะปล่อยมันกินหญ้านะครับ แล้วก็ที่หาเบิ่งครับ แล้วก็เราก็จะมี นี่ครับ แถวบ้านผมนะครับ เนี่ย เราก็จะปลูกไว้เบิดทุกอันนะครับ นี่ตะไคร้หอมนะครับ เอาไว้ไล่ยุงนะครับ มะพร้าวน้ำหอม อันนี้มะละกอนะครับ เดี๋ยวบักฮุ่ง บักฮุ่ง บักฮุ่ง โอ้ นี่ไงครับ อันนี้ ต้นไม้เพิ่นไปประดับ นี่คือตะไคร้หอมนะครับ เอาไว้ไล่ยุงนะครับ เดี๋ยวปล่อยออกไปกินหญ้านะครับ นี่ฉายเบิ่งบริเวณนี้กัน นะครับ เป็นหญ้าที่ผมปลูกไว้นะครับ อันนี้เป็นไก่แจ้ ไก่ต่อ ไก่ป่านะครับ มีครับ มีเบิดครับ มีไก่ เป็นลูกไก่ชน มี เอาไปกินกันนะครับ อันนี้เป็นหญ้านะครับ นี่สนามหญ้านะครับผม สนามหญ้านะครับ บ้านข้างบนนี้เป็นของน้องโอนะครับ กำลังจะทำเป็นยิมมวยไทยนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ ตรงสีแดงๆนะครับผม นี่คือเราจะเฮ็ดยิมมวยไทยใส่นะครับ ยิมฝึกมวยนะครับ นี่หำสุยหางกระตื้นครับ หัวก็ฟูๆเนี่ยนะ ไก่เรามีหมดนะครับ ตอนเย็นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งว่ามันมีหลายครับเนี่ย เริ่มเฮ็ดเมนูอย่างครับ ตอนเย็นเฮ็ดเมนูสู่พี่น้องกินกับแกล้มครับ บรรยากาศ ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยวัวนะครับ ไปเลี้ยงก่อนนะครับ 1 วัน ผมเฮ็ดอย่างเนี้ย หลังจากปล่อยวัว ผมก็นอนเว็นอย่างเดียวนะครับ ตอนประมาณสักบ่าย เดี๋ยวผมจะพาไปหา ผมกำลังจะเฮ็ดแนวมาขุนวัวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันต้องใส่อีหยังนะครับ วัวผมจากผอมๆ ที่นะครับ เนี่ยเบิ่งว่าผมกลับมาจาก มันผอม มันผอมขนาดนะครับ นี่ครับ มันผอมครับ เดี๋ยวผมจะขุนใช้เวลา 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า ผมสิทำมันได้บ่นะครับ ผมสิขุนมันได้บ่ ใช้เวลา 2 เดือนนะครับ อันนี้คือ นี่ชื่อลิซ่านะครับ อันนี้มาสเตอร์นะครับ เป็นวัวพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยครับ แต่บ่งาม เราต้องปล่อยมันออกไป มีราคาเปิดให้หน่อยนะครับ ใครอยากได้นะครับ นี่เป็นเลือดร้อยนะครับ เป็นตัวผู้ รอขุนให้อ้วนก่อนนะครับ มาเถอะ เสือกบ่หึงนะครับ ไป ผมขออนุญาตปล่อยวัวก่อนนะครับผม แล้วก็มีเจ้าหมูปิ้งนะครับหนึ่งตัวนะครับ ที่เลี้ยงวัวซอย นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านสวนหำสุยนะครับ บ้านหำสุยเป็นสวนน้องโอไก่ย่างห้าดาวนะครับ เดี๋ยวเจ้าตัวเราที่มาเดี๋ยวมาถ่ายคลิปด้วยกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวแกตอนนี้ไปอังกฤษอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกคลิปออกช่องด้วยกันนะครับ ฝากติดตามหน่อย ผมขออนุญาตปล่อยวัวก่อนนะครับ เดี๋ยววาบเข้ามาตอนเย็นมาเจอกัน ว่าผมที่เอาไก่เบิ่งว่าไก่หลายส่ำใด แล้วก็เฮ็ดเมนูสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องกินกันนะครับ นี่ครับ เข้ามาดู มาดูบ้านน้อยนะครับ บ้านน้อย รีวิวบ้านน้อย แล้วก็มีลูกสาวตัวเล็กนะครับ เป็นหลานสาว ลูกสาวน้องสาวตัวเล็กครับ ดูทรงผมนะครับ ไปนอนกับกี่เออ <laughs> ทรงผมเดียวกันเลยนะครับ เพิ่งตื่นมานอนด้วยกันมานะครับ ไปครับ เจอกันตอนเย็น มานี่ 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 มาดูใกล้ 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 นี่นะครับ วิธีการทำหัวอาหารให้วัวนะครับ ตอนค่ำนะครับ วันหนึ่งวันผมก็นอนทั้งวันครับ วันนี้นอนทั้งวัน ก็ทำหัวอาหารให้วัวนะครับ เดี๋ยวสูตรหัวอาหารนะครับ ผมจะคูณว่า 2 เดือนมันจะอ้วนไหมครับ ทำหัวอาหารให้วัวก่อนครับ แล้วเราก็จะปล่อยน้องวัวออกมาครับ ดูเจ้าตัวเล็กครับ มันกินไปหมดแล้วนะครับผม น้องวัวเราชอบหัวอาหารแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นการลดต้นทุนนะครับ น้องวัวหัวอาหาร โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยน้องวัวมากินกันนะครับ ไปหมดเลยลูก นี่ครับ นี่คือตัวเล็กนะครับ เราจะไปปล่อยน้องวัวทั้งหมดมาเลย ดึงออกมา ดึงมาเตอร์ออกจากคอกมา ครับผม พอค่ำแล้วเราก็จะปล่อยมา ตามปล่อยน้องวัวที่เราปล่อยไว้นะครับ กินหญ้า ครับ ไปดูว่าน้องวัวจะชอบไหมนะครับผม ไปตัดภาพไปทางนี้ดีกว่า นะครับผม ทุกเย็นน้องวัวก็จะกินหัวอาหารแบบนี้ทุกวันนะครับ นี่หัวอาหารจากที่เราทำเองครับ นี่นะครับ น้องวัวก็จะกินกันแบบนี้นะครับ ทุกเย็นนะครับผม เราก็จะทำให้น้องวัวอ้วนนะครับ แต่ตอนนี้มันผอมมากนะผมก็เลยต้องลองสูตรนี้ครับ ผมไปดูจาก YouTube มานะครับ ก็จะให้น้องวัวกินทุกเย็นนะครับผม มาลุ้นกันดูครับว่า2 เดือนมันจะอ้วนกันไหมครับ เดี๋ยวตอนต่อไปผมจะทำอะไรก็ไปดูกันนะครับ ว่าเล่นกีฬาเด็กๆก่อนนะครับ แล้วก็มาทำอาหารเย็นกันนะ มื้อนี้ครับเบิดมื้อบ่เฮ็ดหยังหรอกครับซ้ำนี่แหละ ทั้งวันนะครับ
ไว้ตัง
ตามมาแย่งบอลมา เร็ว อย่าเพิ่งแย่งกันเนี่ยออกไปตั้งแต่ โอ๊ตโอ๊ต เรียบร้อย
ตามเสาตามเสา
ไม่เข้าเหรอ ไปตาบอลมา
ตังเราต้องทำอย่างนี้
เร็วเร็ว เร็วตังตัง
ตังไปแย่งบอล ตังดีมาก ตังหนูเก่งมากเลยหนูแย่งบอลก็จ่ายแบบนี้แหละใช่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 เก่งมากเลย โอ้ตังตังอยู่ทีมนู้น
ไปไปโอ๊ต เฮ้ย ตังตังไปช่วยบักโอ๊ต โอ๊ตโอ๊ตมาเมีย เฮ้ย อะไร เดี๋ยวมา ไปไป มาเลย กัด กัดผักเลย ไป โอ้โห ประตูเหนียวจริงเว้ย เอามาให้พี่ ให้น้อง ให้มันเตะก่อน ให้น้องเตะก่อนนะ ให้มันเตะมา ตั้งให้มันเตะมา เออ เตะเลย เออ
ออก ออก ออกกัน
มา
เฮ้ย ยังไม่เตะนะ ยังไม่เตะนะ
เออ ให้เบรกเตะไหม เตะไหม เตะไหม เอาไว้ เอาหอยพี่ เอาหอยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย เกือบเข้า
เกือบเข้า
เอาไปเร็ว เอาไป เก่งมาก เก่งมาก ไม่เข้า หมูปิ้งออกไปดิ จะตั้งไปตีไหม โอ้ย จะล้ม นี่ครับผม ค่ำแล้วนะครับ เนี่ยตกเย็นกับแกล้มผมนะครับ กับแกล้มผม นี่นะครับ มาต้องเรียกโยย โยย โยย โยยหมูนะครับ โยยไก่นะครับ กำลังจะทำนี่น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มครับ นั่นเสร็จครับ รอเสร็จครับผม แก่แล้วนะครับ แก่แล้ว วันนี้แก่แล้ว นะครับ ว้าว น่ารับประทานมากนะครับ หนึ่งวันเสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หำสุยหน่อยครับ EP ต่อไปเดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็นแบบสไตล์ตกเย็นมาเฮ็ดกับแกล้ม แต่ EP ต่อไปเดี๋ยวผมเฮ็ดสูตรหัวอาหารวัวก่อนนะครับ ว่าให้กินทุกวันนะครับ วันละครั้ง เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดให้งัวผมอ้วนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้งัวผมจ่อยขนาด เดี๋ยวผมที่ทดสอบเบิ่ง ผมเบิ่งจาก YouTube มานะครับ ลดต้นทุนในการใส่หัวอาหารเลี้ยงนะครับ เพราะว่าบ่มีเงินนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเฮ็ดอาหารแล้วกินข้าวกันก่อนนะครับ คืนนี้ก็ไปแล้วครับ นี่ครับ หลังจากที่เราซ้อมฟุตบอลเสร็จแล้วก็มาทำเมนูนะครับ ให้พ่อจับไก่แล้วนะครับผม จับไก่มันอยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำอาหารก่อนครับ เดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเมนูกัน เฮ้ย ไก่ครับกับเด็กๆ ไปแล้ว ครับผม อย่าลืมครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับ หนึ่งวันผมทำแค่นี้ครับ ตอนเย็นก็ทำกับข้าวแล้วก็กันแค่นั้นนะครับ กับตัวเล็กครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย ครับ คือบรรยากาศกันนะครับผม ทั้งวันทำแค่นี้ครับ ตกเย็นแล้วก็ทำอาหารนะครับผม วันนี้โยยไก่นะครับ